อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากเลย นะคะบ้านคู่ ที่เห็นหลังคาอยู่แวบๆตรงนั้นก็จะเป็น อาคารเรียนค่ะโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอของโรงเรียนคอนสวรรค์เนาะ เราก็จะเดินไปเก็บดอกแคอีกหนึ่งรอบแต่ที่เราเดินมานี่หมดแล้วนะคะ เราเดินมานี่หมดแล้วทีนี้หล่นลงมาอีกแล้วพอมีลมมา ลมก็โชยมากินดอกของเขาด้วยนะคะเพื่อนๆลมเย็นดีมากค่ะเพื่อนๆนี่ทางฝั่งด้านหลังของเราก็จะเป็น บ้านแต่ก่อนตรงนี้ไม่มี พาเพื่อนๆดูบรรยากาศลมโชยนะคะเนาะ ลมโชยมาบรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากยืนเย็น ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ โชยมาทำให้แบบบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยมาใครจะมารับอากาศบริสุทธิ์เรา ว้าวเต็มเลย ต้น ก็ยังหล่นมาประปรายแต่ไม่เยอะเท่ากับต้นนี้ หน่อยเพื่อนๆนะคะ เสียดายถ้าไม่เราไม่เก็บก็เหี่ยวแห้งไป เป็นปุ๋ยเฉยๆเป็นโรยอยู่บ้างอีก นั่น เราก็จะเก็บอีกค่ะเราจะเก็บเอาอีกตอนนี้เราได้ตั้งแต่ตรงนี้แหละ แก่เรา ว้าวเต็มเลย ฝักมีเม็ดแก่แล้วด้วยนี่ อ่า ก็เหมือนกับกระถินบ้านเรานี่แหละกระถินบ้านเราแต่ว่า เม็ด ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ โชยมาทำให้แบบบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยมาใครจะมารับอากาศบริสุทธิ์ ใครที่ไม่ ชอบความขมก็ไม่กินนะคะใครที่ชอบความขมก็จะไม่กิน เราก็พอกินได้อยู่ในฝักอะไปปลูกได้แล้วก็มีฝักอ่อนๆด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆฝักอ่อนๆด้วย อ่านี่คือฝักที่ดอกเขาหล่นลงมาที่อยู่ในฝักอะไปปลูกได้แล้วก็มีฝักอ่อนๆด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆฝักอ่อนๆด้วย อ่านี่คือฝักที่ดอกเขาหล่นลงมา ปลิวว่อนลงมาค่ะเพื่อนๆ โอ้เนาะ เก็บดอกแคกัน แค่แค่แค่นะคะเพื่อนๆแค่ค่ะ แค่ พาเพื่อนๆดูบรรยากาศลมโชยนะคะเนาะ ลมโชยมาบรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากยืนเย็นปลิวว่อนลงมาค่ะเพื่อนๆโอ้เนาะ แค่เรา ว้าวเต็มเลย หล่นมา ดูบนต้นสิคะเพื่อนๆหล่นลงมาให้ดูหน่อยลอยลงมา ให้ได้เห็นถึงการลอยปลิว นะยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะโชยมาทางฝั่ง ตะวันตกเฉียงใต้นะทางอากาศดีมากค่ะเพื่อนๆอากาศดีมากเลย ปลิวว่อนลงมาค่ะเพื่อนๆเนาะ ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ โชยมาทำให้แบบบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยมาใครจะมารับอากาศบริสุทธิ์ปลิวว่อนลงมาค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ กินได้แต่จะมียางเหนียวๆที่เปลือกเขาด้วย เนาะ เหนียวนะหล่นลงมาอีกเต็มขาวโพลนเลยเพื่อนๆเขามาเก็บดอกแค ก็เดินเดินกลับ ค่ะเดินมาเก็บต้นนี้แล้วก็ต้นนั้น ต้นนั้นแล้วก็ต้นนี้ตาลคู่ มาเก็บดอกแค ก็เดินเดินกลับ ค่ะเดินมาเก็บต้นนี้แล้วก็ต้นนั้นต้นนั้นแล้วก็ต้นนี้ตาลคู่แห่เรา ว้าวเต็มเลย ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ กินได้แต่จะมียางเหนียวๆที่เปลือกเขาด้วย เนาะ เหนียวนะหล่นลงมาอีกเต็มขาวโพลนเลยเพื่อนๆเราก็จะเดินไปเก็บดอกแคอีกหนึ่งรอบแต่กี้เราเดินมานี่หมดแล้วนะคะ เราเดินมานี่หมดแล้วทีนี้หล่นลงมาอีกแล้วพอมีลมมา ลมก็โชยมานะยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะโชยมาทางฝั่ง ตะวันตกเฉียงใต้นะทางเราก็จะเดินไปเก็บดอกแคอีกหนึ่งรอบแต่กี้เราเดินมานี่หมดแล้วนะคะ เราเดินมานี่หมดแล้วทีนี้หล่นลงมาอีกแล้วพอมีลมมา ลมก็โชยมานะคะสะเดาเราก็กินได้ สะเดาก็กินได้แคก็กินได้ ขอน้ำนะ ยังมีอีกต้นหนึ่งสอง นะยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะโชยมาทางฝั่ง ตะวันตกเฉียงใต้นะทางอยู่ในฝักเอาไปปลูกได้แล้วก็มีฝักอ่อนๆด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆฝักอ่อนๆด้วย อ่าอันนี้คือฝักที่ดอกเขาหล่นลงมาแล้วแห้งด้วยนะคะ ฝักแห้งนี่เราเอาไปเอาเม็ดนะคะที่ พาเพื่อนๆดูบรรยากาศลมโชยนะคะเนาะ ลมโชยมาบรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากยืมเย็นแห้งด้วยนะคะ ฝักแห้งนี่เราเอาไปเอาเม็ดนะคะที่เราก็จะเดินไปเก็บดอกแคอีกหนึ่งรอบแต่กี้เราเดินมานี่หมดแล้วนะคะ เราเดินมานี่หมดแล้วทีนี้หล่นลงมาอีกแล้วพอมีลมมา ลมก็โชยมานะยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะโชยมาทางฝั่ง ตะวันตกเฉียงใต้นะทั้งหมด เราก็จะเก็บอีกค่ะเราจะเก็บเอาอีกตอนนี้เราได้ตั้งแต่ นะยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะโชยมาทางฝั่ง ตะวันตกเฉียงใต้นะทาง นะยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะโชยมาทางฝั่ง ตะวันตกเฉียงใต้นะทางกับเราก็มา ริมหนองก็จะมีต้นแคนะคะแคป่าแคนา ยังมีดอกนะมีดอกทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานมีฝักต้น ก็ยังหล่นมาประปรายแต่ไม่เยอะเท่ากับต้นนี้ ที่อยู่ในฝักอะไปปลูกได้แล้วก็มีฝักอ่อนๆด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆฝักอ่อนๆด้วย อ่าอันนี้คือฝักที่ดอกเขาหล่นลงมากับเราก็มา ริมหนองก็จะมีต้นแคนะคะแคป่าแคนา ยังมีดอกนะมีดอกทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานมีฝักให้กินดอกของเขาด้วยนะคะเพื่อนๆลมเย็นดีมากค่ะเพื่อนๆนี่ทางฝั่งด้านหลังของเราก็จะเป็น บ้านแต่ก่อนตรงนี้ไม่มีอากาศดีมากค่ะเพื่อนๆอากาศดีมากเลย ไม่เยอะเท่ากับต้นนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆนะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ต้น ก็ยังหล่นมาประปรายแต่ไม่เยอะเท่ากับต้นนี้ เนาะ พาเพื่อนๆดูบรรยากาศลมโชยนะคะเนาะ ลมโชยมาบรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากยืนเย็นก็จะมีฝัก อันนี้ ดอกตูมก็มีค่ะเพื่อนดอกบานก็ยังมีค้างอยู่นะถ้าเขาลมพัดเขาก็จะหล่นลงมานะคะหล่น เราก็จะเก็บอีกค่ะเราจะเก็บเอาอีกตอนนี้เราได้ตั้งแต่ตรงนี้แหละ หน่อยเพื่อนๆค่ะ เสียดายถ้าไม่เราไม่เก็บก็เหี่ยวแห้งไป เป็นปุ๋ยเฉยๆเป็นหล่นอยู่ล่างอีก ที่อยู่ในฝักอะไปปลูกได้แล้วก็มีฝักอ่อนๆด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆฝักอ่อนๆด้วย อ่าอันนี้คือฝักที่ดอกเขาหล่นลงมาหน่อยเพื่อนๆค่ะ เสียดายถ้าไม่เราไม่เก็บก็เหี่ยวแห้งไป เป็นปุ๋ยเฉยๆเป็นหล่นอยู่ล่างอีก ต้น ก็ยังหล่นมาประปรายแต่ไม่เยอะเท่ากับต้นนี้ เนาะมันฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ โชยมาทำให้แบบบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยมาใครจะมารับอากาศบริสุทธิ์เรามาเจอต้นอะไรนะกระถินหอม จะมีอยู่เรียงรายตามสอง ข้างทาง ตามสองข้างทางอันนี้จะมี ที่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ โชยมาทำให้แบบบรรยากาศดีมาก ค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยมาใครจะมารับอากาศบริสุทธิ์หล่นมาเต็มเลย เพราะอยู่บนต้นยังบานอยู่เต็มยังหล่นลงมาด้วยหลังคาด้วยดวงอาทิตย์สอดส่องมา ก็ยังให้ความ นั่นหล่นลงมาอีกหนึ่งอันแล้วหล่นลงมาหนึ่งดอกวันนี้เรา <laughs> หล่นมา ดูบนต้นสิคะเพื่อนๆหล่นลงมาให้ดูหน่อยลอยลงมา ให้ได้เห็นถึงการลอยวิวกินดอกของเขาด้วยนะคะเพื่อนๆลมเย็นดีมากค่ะเพื่อนๆที่ทางฝั่งด้านหลังของเราก็จะเป็น บ้านแต่ก่อนตรงนี้ไม่มี เก็บดอก